3ตัวแตกแต่ อาจารย์มาจับหลัก10หลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับมันก็มี3มี5แต่เลข หลักหน่วยมันเป็นคู่ ทั้งหมดนะครับแต่ดีนะครับที่มันไปเข้า3ตัวแตก แต่เลขหลักร้อยเนี่ยนะน้องอาจารย์นี่มันได้อยู่3ตัวมา1ตัว มี5มี4มี6อาจารย์เลือกเอา4และ งวดเมื่อกี้เลือกเอา4และ6เนาะ ถ้าอาจารย์เลือกเอา5หลักร้อยมันก็เข้าแต่มันจะไม่แตกเพราะว่าเลขหลักหน่วยของอาจารย์มันได้95เนาะก็เลยเลือกเอา4นะครับเป็น495มันถึงแตกนะ แต่งวดนี้นะเป็นตัวไหนนะครับก็ถือว่าเดินดีในหลักร้อยแล้วก็ หลัก10นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในวันอาทิตย์นะครับสำหรับรัฐบาลห้ามพลาดนะบางคนว่าโอ้ยวันอาทิตย์ขอนอนตื่นสายๆสักวันก็ นอนดูก็ได้นะครับทุกคนนะแย้มดูนะแย้มดูนะเพื่อได้ไปหาลอตเตอรี่ดูแล้วหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยหรือใครมีเล่นเว็บไหนๆที่เคยเขาเล่นอะไรก็สามารถเล่นได้เลยจัดไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนเปิดที่เขาเปิดครั้งแรกมันอาจจะได้เหรียญราคาเต็มนะครับพอผ่านไปได้วันหนึ่งแล้วลดทันทีอาจจะเหลือ90นะ80ตามปริมาณการเข้าไปเล่นไปแทงนะครับเพราะนั้น3วันสุดท้ายวันที่14 15 16นี่ ก็เหลือละ30 บาท40นะใต้ดินและใต้บาดาลที่เขาเรียกกันเนี่ยนะ ไม่รับนะครับเหมือนเมื่อกี้คือไม่รับเพราะฉะนั้นอย่ามารอให้แล้วเล่นได้นะครับนะเล่นเลยอ่ะ อันนี้คือมาสื่อสารกันนะครับเพราะนั้นใครเข้าห้องแนวทาง อย่าเข้ากลุ่มเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วเนาะนะ ใครโทรศัพท์มาเนาะอาจารย์สั่งของไปแล้วเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์นิดหนึ่งนะครับทุกคน ปิดเสียงไว้อยู่ ฮัลโหลครับเดี๋ยว อะไรนะครับ ครับผมครับ
อันนี้ลูกค้ารถรีโวทะเบียน7789นะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะวัน หนูจะนัดรับรถวันนี้เป็นช่วงประมาณ5 โมงอะค่ะสะดวกไหมคะ
5 โมงวันนี้ไปรับรถได้ใช่ไหมครับ
ค่ะประมาณ5 โมง5 โมงครึ่งอะค่ะ
โอเคได้ครับรออยู่พอดีสะดวกครับสะดวก
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
5 โมง 5 โมง6 โมงโอเคเนาะโอเคครับครับเดี๋ยวไปรับครับ
จะไม่เกิน6นะคะอุปิด6 โมง
โอเคครับครับไปต้น
ค่ะ
สักพักนี้ก็ได้เนาะ
อะไรนะคะ
ไปสัก ครึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้ก็ได้ใช่ไหม
ขอเป็นช่วง5 โมงจ้ะเพราะว่าขอเวลาขยับรถถ้าเกิดมาก่อนเวลาอาจจะได้นั่งรอนะคะ
ประมาณ5 โมงเนาะโอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับครับโอเคเลย โอ้สะดวกนะพอดีนะครับ เพิ่งจะได้รับรถนะครับทางศูนย์เพิ่งจะแจ้งมา <laughs> นะ ไปเช็ค ครบรอบนะครับเช็คครบรอบก็ใช้เวลานานรถเยอะรอบเยอะไม่ได้นัดอ่ะ ทุกคนฮานอยเนาะ อยากเข้ากลุ่มของอาจารย์มันมี2วิธีนะครับ2วิธีแต่แบบนั้นก็ทำบุญด้วยแต่ถ้าแบบไม่ทำบุญ ก็คือต้องเข้าใน LINE แอดของอาจารย์นะครับ อันนี้ก็ถามแอดมินนะครับว่าทำแบบไหนเนาะเพราะว่าอาจารย์จะมีแอดมินดูแลมันมี2ไลน์นะครับ นะ ก็ไลน์แอดนะครับเพิ่มเพื่อนด้วยไลน์ก็ CORN 888 CORN นะครับอ่านว่ากรนะห้ามไปพิมพ์ตัวอื่นบางคนก็มองว่า CORM ถ้า M มันไม่อ่านกรนะครับมันเป็นตัวพิมพ์เล็ก บ้านเฮาก็คือแม่งงองแงงเด้อพี่น้องเนี่ยตัว S เนี่ยคือแม่งงองแงงนะ KORN อ่านว่ากรก็8 3ตัวหรือ KORN KALASIN นะครับอ่านว่ากรกาฬสินธุ์02นะครับ2ลายนะครับมีแอดนำหน้า นะครับแม่งงองแงงน้ำหนาเด้อพี่น้อง <laughs> นะอันนี้คือเข้าห้องไลน์นะถามและเข้าไปถามแล้วเนี่ยก็คือคุณจะได้รู้ว่า โอ้ยอาจารย์หวยอั้นนั่นถ้าคุณเข้าไปใน2ลายนี้นะครับคุณก็ได้เล่นก่อนชาวบ้านเขานะรัฐบาลนะครับคุณมีหน้าที่หนึ่งอย่างเดียวคือหาเงินเติมเชียร์แล้วก็จัดนะครับไปอยู่ห้องอาจารย์เนี่ยไม่มีใครไม่ได้ตังค์หรอกครับไม่มีใครเจอว่าเลขอั้นนะเพราะว่า เขาเปิดเนี่ยก็รู้ก่อนชาวบ้านเขานะครับเขาจะแจ้งนะรัฐบาลไทยเปิด แล้วนะเขาจะแจ้งแล้วคุณก็จัดนะครับจัดเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของคุณอย่างน้อย101เนี่ยมันก็ได้อยู่ประมาณ 9,000 กว่ามันไม่ได้อั้นอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะลดมาเรื่อยๆนะครับลดมาถ้าจนมาถึงวัน 15 16เนี่ยอาจจะเหลืออยู่ 30 40นะใต้ดินเขาถึงไม่รับนะครับเพราะนั้นเราอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยอย่าไปเล่นนะไอ้ที่งวดชนงวดถ้าใครมารองวดชนงวด แบบบ้านเราเนี่ยแบบบ้านเฮาเนี่ย ถึงบ่ได้จะเทียนะครับใจเคืองหนึ่งนั่นแหละนะ